พุทธเจ้าแสดงรัตนสูตร พูดถึงคุณของพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเปลี่ยนทัศนคติความเห็นของคนในแคว้นนั้นจากการที่มีสรณะแบบสเปสปะเอาต้นไม้บ้างภูเขาบ้าง เทวดาบ้างพระอินทร์พระพรหมบ้างเป็นต้นเหล่านี้พุทธเจ้าก็บอกว่าสรณะเหล่านั้นไม่เกษมไม่ประเสริฐไม่สูงสุดก็ไปพูดถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พุทธะคือองค์ของพระบรมศาสดาที่ฝึกตนเองทุกด้าน จนสามารถประกาศตนเองเป็นสัมมาสัมพุทธะ ส่วนธรรมะคือหลักความจริงที่พระองค์ค้นพบแล้วก็ ทรงตรัสรู้ก็นำหลักความจริงมาเปิดเผยมาบอกมาแสดงมาทำให้ง่าย ส่วนสังฆะหมายความว่าบุคคลที่ฝึกตนเองตามธรรมะ พัฒนาจากปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะจากมนุษย์ธรรมดาเข้าสู่ความเป็นพุทธะก็เลยเข้าถึงพระรัตนตรัยก็แปลว่าอะไรรู้ไหมเปลี่ยนสังคม เห็นตามความเป็นจริงที่เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นในอริยสัจธรรมทั้งสี่ เห็นว่าทุกข์คือตัวปัญหาสมุทัยคือเหตุให้เกิดปัญหาเห็นนิโรธคือความดับปัญหาเห็นมรรคข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับปัญหาได้อย่างแท้จริงพอเห็นความจริงอย่างนี้ถามว่าปัญหาอะไรในโลกที่จะพ้นไปจากอริยสัจ ไม่มีเลย แล้วก็พอสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเห็นในอริยสัจสี่สัมมาสังกัปปะก็เกิดขึ้นดำริออกจากกามดำริออกจากการเบียดเบียนดำริออกจากพยาบาทก็เป็นกุศลสังกัปปะแล้วก็พัฒนาสู่โลกุตระเห็นไหมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นจนถึงญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุด เมื่อประชาชนในแคว้นวัชีเนี่ย ฟังรัตนสูตรเข้าถึงพุทธธรรมะสังฆะเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาทั้งทัศนะความเห็นเปลี่ยน ด้านจิตใจ ที่ฟุ้งซ่านก็มาตั้งมั่น พฤติกรรมที่เป็นไปอย่างผิดพลาดก็กลับมาดำเนินไปตามศีลก็เปลี่ยนคนทั้งประเทศ เมื่อเปลี่ยนทั้ง สภาพทัศนะความเห็นจิตใจและพฤติกรรมคนทั้งประเทศ ถามว่า พระรัตนตรัยคุ้มครองขจัดภัยไหม ภัยคือกิเลสภายในคือความไม่รู้ความมืดความบอดถูกขจัดออก ความยึดมั่นถือมั่นถูกกำจัดออก ตัณหาคือความทะยานอยากถูกขจัดออกปัญญามาสมาธิมาศีลมา กระแสชีวิตก็สะอาดบริสุทธิ์หมดจดก็รู้ชัดตามความเป็นจริงว่ามหันตภัยทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงมันมาจากพฤติกรรมของมนุษย์มาจากกรรมของมนุษย์ที่ทำผิดพลาดโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนกระแสชีวิตก็มาจากพฤติกรรมที่ผิดพลาดของมนุษย์ทัศนความเห็นที่ผิดพลาดภัยจากอมนุษย์ทั้งหลายก็เพราะมนุษย์เบียดเบียนกันอมนุษย์ก็เบียดเบียนกันเรามีพระพุทธศาสนาเป็นแกนหลักแต่เราไม่เคยนำมาใช้ หรือนำมาประพฤติปฏิบัติกันจริงๆเลยเนี่ยปัญหามันก็แก้ไม่ได้มันก็ซ้ำเติมปัญหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ ไปไปมามาอย่างดีแล้วก็มานั่งแค่มานั่งสวดกันเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ความหมายเนี่ยแล้วพฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนที่ไหนล่ะหนึ่งได้แค่ความเชื่อสองถ้าทิฏฐิเกิดขึ้นมาอีกก็งมงายก็อีกทีนี้โมหะเกิดขึ้นมาก็ได้แค่ความเชื่อความงมงายมันก็ได้แค่ว่าเป็นกิจกรรมหมู่ สวดก็ดีอยู่นะเจตนาดีแต่พัฒนาปัญญาด้วยปัญญาต้องถึงด้วยถ้าแค่สวดอย่างเดียวเนี่ยไม่พอใช่ไหมพลังจิตอย่างเดียวนี่ไม่พอหรอก ต้องมีองค์ความรู้ที่เรียกว่าปัญญาสิกขาเข้ามาทำกิจด้วยเมื่อมนุษย์ไม่ปฏิบัติตามศีลวิสุทธิที่เป็นทั้งสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเนี่ยสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่เปลี่ยนด้านพฤติกรรมเราก็เป็นเหมือนเดิมน่าสลดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเรามีศาสนาวัตถุเต็มไปหมด เรามีศาสนาพิธีกรรมโอ้โหเต็มไปหมดเรามีศาสนาบุคคลด้วยนะคือบุคคลที่เป็นนั้นประกาศนับถือพระรัตนตรัยเนี่ย แต่เราไม่เข้าถึงศาสนธรรมศีลวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งศีลนี่เขาเรียกศาสนธรรมระดับศีลนะ จิตวิสุทธิเนี่ยความบริสุทธิ์หมดจดแห่งศีลเป็นศาสนธรรมระดับจิตใจ ทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นจนถึงญาณทัศนวิสุทธินี่เป็นศาสนธรรมระดับปัญญาถ้ามนุษย์ฝึกตนเองเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเข้าถึงศาสนธรรมสิศาสนพิธีก็ทำแบบไม่งมงายที่ถูกต้องดีงาม ศาสนาบุคคลก็มีคุณภาพ ศาสนาวัตถุเป็นสถานที่ที่เอื้อที่จะให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายเข้ามาฝึกฝนพัฒนาตนเองเพื่อจะเข้าถึงศาสนธรรมสังคมมันก็เปลี่ยนไม่ต้องไปเรียกร้องเรียกหาความไม่เดือดร้อนใจนะไม่ต้องไปเรียกหาปราโมทย์ไม่ต้องไปเรียกหาปีติปัสสธิสุขไม่ต้องไปร้องเรียกหาสมาธิไม่ต้องไปร้องเรียกหาปัญญาความรู้ชัดในการดำเนินชีวิตก็จะเกิดขึ้น